สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้นำพาท่านผู้ชมมา รับชมขบวนรถ ด่วนที่52นะครับตอนนี้ จะมีการหลีกที่สถานีรถไฟหนองมะเฒ่าแล้วอันนี้ก็เป็นเสาเข้า ทาง2นะครับยก2หางนะครับ ลักษณะนี้นะครับเป็นการ ส่งสัญญาณว่าให้เข้าทางหลีกนะครับของสถานีนะครับ ตอนนี้ขบวน52ออกนครลำปางมาแล้วนะครับ ขบวน52กำลังทำขบวนเข้ามาแล้วนะครับ ขบวน52ผ่านเสาเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาชมการ คืนกันนะครับ เห็นได้ว่าด้านหน้า52กำลังเคลื่อนตัวเข้าทางหลีกนะครับ เดี๋ยวรอตู้ท้ายของ52พ้นประแจก่อนนะครับถึงจะสามารถ เก็บเสาสัญญาณเป็นท่าห้ามได้นะครับ ตอนนี้ จากที่ผมเห็นตรงนี้ก็เหมือนตู้สุดท้ายกำลังเคลื่อนตัวเข้าแล้วนะครับ52ตอนนี้เข้าทางหลีกแล้วนะครับ ครับ ในเสาสัญญาณ55เรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวน52เข้าทางหลีกครับหลีกขบวน
ออกมาแล้วครับสถานีหัวเข้า
นี่ขบวน7นะครับ
ครับมาแล้ว ครับ แล้วครับสถานี ไปมาก ขอทานครับ